สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High Tech Micro System นะครับ มานำเสนอชุดกล่อง All-in-One นะครับ ที่เล่นได้ทั้ง CarPlay ทั้ง Android Auto ได้เลยนะครับ อันนี้เรามาทดสอบในรถ BMW Series 3 นะครับ หรือว่า 320i นะครับ อันนี้หน้าจอรถเป็นแบบนี้เลย ขั้นตอนแรกเลย เราต้องเลือกช่องเสียงนะครับ ไปเลือกช่องเสียงเป็น aux ก่อนนะครับ external device เข้า aux front โอเค aux front เราเข้าช่องเสียงเป็น aux แล้วนะครับ เรามากดเมนูตรงนี้ ปุ่ม My Drive ตรงกลางค้างไว้ 3 วิ และหน้าจอจะตัดเข้าหน้ากล่อง All-in-One นะครับ นี่ครับ หน้าตากล่อง All-in-One ก็มี CarPlay แล้วก็ Android Auto แล้วก็MirrorLink นะครับ แล้วก็ Auto Link นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะมาทดสอบใน Android ก่อนแล้วกันนะ Android Auto นะครับ วิธีการเข้าคล้ายๆกัน โอเค วิธีการเชื่อมต่อเป็น Android Auto แบบ Wireless นะครับ ดูโทรศัพท์ เปิด Wi-Fi on แล้วก็ค้นหา Bluetooth โอเคนะ เราไปที่ Setting ของกล่องนะครับ เข้าไปที่ Connection นะครับ แล้วเลือกไปที่ Bluetooth โอเค เรามา Start Search แล้วเจอ เรามาคลิกที่บลูทูธของโทรศัพท์นะครับ เรียกชื่อเขา CBI แล้วโทรศัพท์จะถามแล้วก็เชื่อมต่อได้เลย Connect แล้ว โอเคครับ หน้าตา Android Auto มี Map มี Podcast มีโทรศัพท์นะครับMessage SMS เนี่ยพวกเนี้ย หรือว่าเรามีโปรแกรมเพลง มันก็จะขึ้นมาให้เราเล่นได้นะครับ หน้าตา Map ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาของ CarPlay กันบ้างนะครับ เดี๋ยวผม disconnect ออกไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมต่อ CarPlay กัน นี่ครับ หน้าตา การเชื่อมต่ออันนี้ผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะขึ้นมาเป็นตัวสีเขียวนี่เป็น CarPlay หน้าตา CarPlay จะเป็นแบบนี้เลยครับ CarPlay แบบ Wireless เหมือนกันนะครับ ก็จะมี map มี JOOX มีโทรศัพท์ นะครับ เล่นได้หมดเลย สั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับ แล้วก็ เล่น map ไปด้วย ดูเส้นทางจาก map ไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงจาก แอป JOOX ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแอปอื่นๆพอดแคสต์อะไรก็ได้ นะครับ โอเค หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชุดกล่อง All-in-one จากบริษัท Hitech Microsystem นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ